สวัสดีค่ะ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะสำหรับเดือนหน้านะคะ ก็เป็นเดือนกันยายนค่ะ เรามาดูวันสำคัญดีกว่าค่ะว่าเดือนกันยายนนั้นมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ วันที่ 1 กันยายนค่ะ ก็เป็นวันสืบนาคเสถียรนะคะ วันที่ 2 กันยายนเป็นวันสารทจีนค่ะ วันที่ 4 กันยายนเป็นวันหยุดพิเศษชดเชยสงกรานต์นะคะ ตามมติครม.ค่ะ ก็ทั้งวันที่ 4 แล้วก็วันที่ 7 2 วันนะคะ ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยนะคะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนยาวค่ะ สำหรับวันที่ 15 กันยายนนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันศิลพีรศรีค่ะ วันที่ 16 กันยายนเป็นวันโอโซนสากลนะคะ และเป็นวันสารทไทยค่ะ สำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ วันที่ 19 นะคะ ก็เป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะ วันที่ 20 กันยายนเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ และวันอนุรักษ์รักษาคูคลองแห่งชาติค่ะ วันที่ 21 กันยายน วันสันติภาพโลกนะคะ วันที่ 22 กันยายน เป็นวันแรดโลกค่ะ วันที่ 24 กันยายนก็คือวันมหิดลค่ะ 27 กันยายนนะคะ เป็นวันทะเลโลก และเป็นวันท่องเที่ยวโลกอีกด้วยค่ะ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ วันสำคัญค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ข้อดีที่เราได้รู้วันสำคัญต่างๆนะคะ เราก็จะได้วางแผนกิจกรรมนะคะ ทั้งกิจกรรมในครอบครัว แล้วก็กิจกรรมท่องเที่ยวได้เหมาะสมนั่นเองค่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะก็มีภาพสวยๆเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มาให้ทุกคนได้ชมนะคะ อย่างไรนะคะ ท่านที่กลับบ้านในช่วงเทศกาลหยุดชดเชยสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ